ล่าสุดไปเที่ยวถอดเสื้อเยอะมาก
ครับ
กางเกงแดงแซ่บมาก
ไปน้ำตกครับ เล่นน้ำก็ต้องถอดเสื้อครับ คงไม่ใส่กางเกงยีนไปเล่น
<laughs>
คนก็เลยไปคอมเมนต์แซวกันเยอะเลยเพื่อนๆนักแสดง
นิดหน่อยนิดหน่อย
อืม
มีบ้างครับผม
เขินไหมคนเข้ามาแซวเยอะขนาดนี้
ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าต้องโดนแซวเตรียมใจไว้แล้ว
เออ
คือตั้งใจโชว์อยู่แล้วตั้งใจโชว์ให้คนเข้ามาแซวอยู่แล้ว
ก็ก็ตั้งใจถ่ายอะครับคือถ้ามันออกมาดีเราค่อยค่อยลง
อืม
เขาบอกว่าเราถอดบ่อยมันบ่อยจริงๆไหมช่วงนี้ช่วงนี้
เออ
ไม่บ่อยนะคือถอดเป็นอีเวนต์อ่ะ
อืม
ผมไปเที่ยวเล่นน้ำตกผมก็ถอด
อืม
อะไรเงี้ยคือผมไม่ได้แบบอยู่บ้านอยู่อยากถอดก็ถอดอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
ก็มีต้องมีกิจกรรมด้วยถึงจะ
มันต้องมีกิจกรรมครับผม
แต่คนก็ชมโหหุ่นแซ่บเป๊ะมาก
ก็ถ้าถ้าเราสามารถเป็นกำลังใจให้คน อื่นพัฒนาพัฒนาตัวเองหรือออกกำลังกายได้เราก็ดีใจด้วย
เรื่องการดูแลตัวเองเราดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าเวลา
อืม
ช่วงนี้ทำงานหนักมากครับ เลยเข้ายิมแค่สัปดาห์ละวันเองนะฮะแล้วก็พยายามคุมเรื่องกินนะครับกิน เลือกของกินดีๆนะครับ พวกแบบ อะไรที่ น้ำมันพืชเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่กินอะไรเงี้ยครับ
เคยมีไหมที่ช่วงแบบปล่อยตัวเองมีบวมมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่
ไม่เคยนะผมไม่ผมไม่เคยมีช่วงที่ปล่อยตัว อาจจะมีช่วงที่บวมบ้างเพราะแบบตั้งใจกินเพราะว่าอยากจะแบบเพิ่มเพิ่มกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็มีบ้างแต่ว่าไม่เคยแบบว่าปล่อยให้เปล
อืมแสดงว่าเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการมีรูปร่างที่ดี
อืม
ใช่ครับผมค่อนข้างเอ่อให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนไลฟ์สไตล์ผมด้วยอ่ะผมชอบ เห็นตัวเอง ในกระจกแล้วแบบรู้สึกรู้สึกดีอ่ะคืออยากชอบออกกำลังกาย
อืม
การไปยิมการไปฟิตเนสเนี่ยของผมเป็นแบบเป็นกิจวัตรเลยก็ได้คือเราเราอยากไปอะครับมันไม่ใช่แบบว่าต้องมีใครบังคับไป
แต่แต่แคปชั่นเราก็ค่อนข้างเสี่ยวเหมือนกันนะ
เออเปรียวเมา
เอาขำ
ต่าง
<laughs> ขำ
ๆขำๆนะ เราก็ต้อง ลง ธรรมดาก็น่าเบื่อใช่ไหมครับเราก็หาอะไรที่มันเป็นลูกเล่นหน่อย
ๆเออ เออ
ๆแล้วมันเหงาจริงๆไหมตามแคปชั่นไหมหรือว่าไม่
ก็อ่อยไปเรื่อยแหละ <laughs> ครับ
<laughs>
อย่างมันมีภาพหนึ่งที่ซูริเขามาคอมเมนต์ว่าแบบ
ทำไมต้องรอออดขนาดนี้อะไรอย่างนี้มัน
แกล้งเขาแกล้ง
ถึงแกล้ง
แกล้ง
เขาไม่ได้หึงไม่ได้หวง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอถึงเวลาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแซวคืน
ว่า
เพราะรายนี้ก็มีบ้างเหมือนกัน
เออเขาก็ถอด
เออ
ครับ
แต่ดูเขาห่วงจริงจัง
มันมีใส่อีโมจิแบบเหมือน
อะไรนะ
อีโมจิแบบควันออกหู
หึงหวง
อ๋อ
ห่วงห่วง
ห่วงจริงจัง
ไม่ไม่เขาแซวเล่นๆครับเขาแซวเล่นๆไม่มีอะไร
เออ ก็คือความสัมพันธ์คือยังไงคะ
เป็นน้องครับเป็นน้องไม่มีอะไรครับ
เป็นน้อง
อย่างอย่างทริปนั้นไปกับใคร
ใครถ่ายให้คนอยากรู้ว่าใครถ่ายให้
คือผมไปเป็นสิบคนอ่ะ
โอ
ก็เลยแบบ
้
ก็แล้วแต่ว่าใครว่างก็ให้เขาถ่ายให้
แต่ลงไอจีคนเดียว
ก็ก็ผมจะโชว์ตัวเอง
<laughs> โชว์โชว์เลย
ผมจะโชว์กล้ามผมให้ลงลงคนอื่นให้มาลบลดรูปไหม
เออเออเออ เออ
เราได้อ่านคอมเมนต์ไหมว่ามีบางคนบอกว่าจริงๆแล้วเราไปกับคนอื่นไปกับแฟนนะ
กาแฟ
ก็
แล้วก็
ผมไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะ แต่ก็เป็นไปได้ก็คือแบบคนจะคิดไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาบอกว่าเราไปกับแฟนแล้วก็แบบไม่เปิดตัวไปเล่นหมากันอะไรแม่ผู้หญิงเขาไฟเขียวแล้ว
แม่ผู้หญิงไฟเขียวอะไรยังไงคะ
คือเราก็ มีเพื่อนๆที่สนิทเพราะฉะนั้นแบบเราเราพอเราทำกิจกรรมอะไรถ้ามันจะเข้าข่ายคนก็อาจไปแบบเอาไปแซวได้เราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
อย่างอย่างคลิปนี้น้องไปด้วยไหม
ก็ไปก็ไปด้วยกันนะ
ซูริซูริ
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยอ๋อคือไปเป็นกลุ่มใหญ่
เป็นกลุ่มใหญ่ใช่
แสดงว่าเขาต้องเห็นก่อนอยู่แล้วรูปที่เราจะโพสต์ลงโซเชียล
<laughs> เลยมาแกล้งแซวเฉยๆใช่ไหม
เห็นอยู่แล้วผมก็ปรึกษาว่าลงดีไหมรูปนี้รูปไหนสวยสุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่แค่มา
ครับ
ทำไมต้องถามเขาก่อนอ่ะ
ไม่ได้ถามคนเดียวครับถามถามหลายคนครับ
เออทำหลายคนอืมนี่หุ่นเป๊ะขนาดนี้ยังต้องถามหาความมั่นใจจากคนอื่นอีกเหรอ
ใช่ วันนี้นึงเราก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดนะ
เออ
แต่ก็เป็นพี่น้องกันไม่ได้ว่าปกปิดความสัมพันธ์ก็เป็น
เป็นพี่น้องกันครับไม่ได้มีอะไร
แต่
ครับ
อืม
คนดูลุ้นคู่เรากับน้องมากเลยนะ
ก็ก็ขอบคุณที่ยังให้ความสำคัญยังแบบสนใจพวกเราอยู่นะครับ
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆครับ
อย่างหลายคน
เป็นเป็นเป็นพี่น้องกันอนาคตจะเป็นยังไงก็ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันคือแบบไม่อยากจะพูดตัดบท ว่าแบบไม่มีอะไร ไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ยมันมันพูดไม่ได้ครับเพราะว่าตัวผมตัวผมเองผมยังไม่รู้เลยอนาคตตัวเองจะเป็นไง
คือตอนนี้เราเหมือนยังลังเลไม่แน่ใจว่าจะยังไงดีกับความสัมพันธ์ของเราสองคน
ไม่ใช่ครับเออตอนนี้เราไม่ได้คิดเรื่องนั้นมากกว่า
อืม โอเคค่ะสน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ